สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูนะคะ จุฑามาศศรีหรันนะคะ วันนี้ แนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลนะคะ Chutamas Sriharan นะคะ ครูปู Chutamas Sriharan นะคะ วันนี้นะคะ ครูปูก็จะมี รูปมาวาดให้ดูนะคะ แต่ว่าก็จะมา รีวิวนะคะ กระดาษกับ สมุดนะคะ สมุดวาดนะคะ อันนี้จริงๆนะคะ ครูปูก็ วาดกับ Art Decor อยู่ใช่ไหมคะ ที่ครูปูวาดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วาดจากสมุด Art Decor นะคะ เล่มละเท่าไหร่ 20 บาทนะคะ ที่ครูปูได้แนะนำไปนะคะ ก็ พอดีวันนั้นไปซื้อที่เครื่องเขียนนะคะ แผนกเครื่องเขียนแล้วก็มันหมดไงคะ ครูปูก็เลยว่าลองเปลี่ยนกระดาษดู เพราะว่ารู้สึกว่า มันฝืดๆแล้วอะเวลาวาดนะคะ วาดรูปอะไรไปที่วาดไปนะคะ ครูปูก็เลยลองซื้อกระดาษนี้มานะคะ เดี๋ยว ครูปูก็ ลองซื้อกระดาษนี้มานะคะ Master Art นะคะ ของ Master Art นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเล่มหนาหน่อยนะคะ แล้วก็ปกแข็งนะคะ ก็จะมีเขียนว่า Sketchbook นะคะ เนื้อกระดาษดีค่ะ ครูปูว่าชอบเนื้อกระดาษดีเหมือนกับตอนที่ครูปูวาดกับ Art Decor ใหม่ๆ ก็เนื้อกระดาษแบบนี้นะคะ เวลาวาดมานะคะ รู้สึกดีนะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ ก็ประมาณเล่มละ 69 บาทนะคะ 69 บาท ครูปูก็เริ่มซื้อมาเพิ่งเป็นเล่มแรกนะคะ ที่จะลองวาดดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูปูมาแนะนำนะคะ รีวิวดินสอกันนะคะ ดินสอกดนะคะ ที่ครูปูชอบใช้มากนะคะ ก็มีส่วนใหญ่จะเป็น Pentel นะคะ ของ Pentel นะคะ Pentel มี เนี่ยค่ะ 3 มาแนะนำ Pentel กันนี่ก็น่าจะเป็น Pentel นะคะ Pentel นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ดินสอที่ครูปู ชอบ ใช้นะคะ ก็อันนี้ที่ราคาสูงที่สุดน่าจะเป็นแท่งนี้ด้ามนี้นะคะ ของ Pentel นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีหลากหลายสีนะของโมโนนะคะ ก็เป็นของยี่ห้อโมโนนะคะ ที่ครูใช้ก็สีสันสวยงามก็เลย ชอบสีสัน แล้วก็ด้ามถึงแม้จะอ้วนแต่ว่าจับถนัดมือนะคะ อันนี้นะคะ คือครูปูไม่ได้ว่าแนะนำให้เราไปซื้อนะคะ เพียงแต่ครูปูว่าชอบใช้แค่นั้นเองนะคะ ก็เอามาให้ดูกันนะคะ เผื่อใครคิดไม่ออกนะคะ ก็อาจจะลองไปซื้อหามาใช้กันก็ได้นะคะ แต่ว่าด้ามนี้ที่ครูใช้ประจำก็ซื้อไว้นะคะ หลายด้ามเลยทีเดียวนะคะ Faber Castell นะคะ อันนี้ออกรุ่นใหม่ก็จะมีร่องลึกนะคะสำหรับ ไม่ให้ลื่นหรือเปล่านะคะ คือจะมีร่องลึกนะคะ อันนี้ก็เป็นด้ามแรกๆที่ครูปูใช้นะคะ ครูปูติดอันนี้มากเลยค่ะ ใช้วาดในสมุดสเก็ตนี่แหละค่ะ นะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะใช้ด้ามนี้ แต่ว่าตอนนี้เริ่มติดด้ามนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะคะ เป็นลักษณะของครูปูใช้แบบไส้ที่แบบว่ามันสำหรับร่างภาพนะคะ สำหรับร่างภาพ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไส้ดินสอนะคะ Pentel นะคะ ก็มี HB 2B นะคะ แล้วก็ 4B นะคะ ก็ใช้นะคะ แท่งนี้ก็จะแบบใช้ใส่ไส้ HB นะคะ เพื่อเป็นการร่างภาพไว้วาดสีน้ำถนัดอันนี้มากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใส่ 4B 2แท่งเนี่ยค่ะ 2แท่งนี้ก็จะใส่ 4B นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ 4B หมดเลยนะคะ อันนี้รู้สึกขออภัยค่ะ รู้สึกว่าจะเป็น HB นะคะ อันนี้ก็ 4B หมดนะคะ ก็นี่ค่ะ เครื่องเขียนนะคะ ที่ครูชอบใช้นะคะ ก็ใครจะลองเอาไปซื้อหากันได้นะคะ ก็แต่ราคา อันนี้ก็ที่บอกว่าราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ อันนี้นะคะ ด้ามนี้นะคะ คนก็ใช้กันเยอะนะคะ พวกศิลปินใน IG นะคะ สองด้ามเนี่ยค่ะ ที่ครูปูเห็นเขาใช้กันเยอะมากนะคะ แต่เรานะคะ ถ้าเรายังเป็นเด็กนะคะ เราก็อาจจะเลือกอะไรที่น่ารักน่ารักเป็นรูปการ์ตูนสำหรับเราก็ได้นะคะ แล้วก็ซื้อไส้ดินสอนะคะ มาฝึกวาดด้วยดินสอกดนะคะ จริงๆแล้วครูปูก็ถ้าเราวาดเก่งแล้วอะเราก็ใช้ดินสอกดก็ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใช้เวลาในการเหลานะคะ แต่ถ้าเราเพิ่งเริ่มหัดวาดครูปูก็แนะนำให้ใช้ดินสอพวกนี้นะคะ ดินสอวาดรูปแบบนี้นะคะ เหลาให้แหลมนะคะ ก็สามารถวาดรูปได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูจะมาทดลองเนื้อกระดาษกันนะคะ ครูก็จะใช้แท่งนี้แหละค่ะ ถนัดสุดนะคะ ครูก็รู้สึกว่ากระดาษนี้ดีนะคะ ลื่นดีนะคะ เดี๋ยวมาวาดรูปให้ดูกันนะคะ ครูก็จะมาวาดรูปให้ดูกันนะคะ จะฝนให้ดูนะคะ คือกระดาษเนื้อดีเป็นยังไง ก็เป็นยี่ห้อของ Master Art นะคะ อันนี้ Master Art นะคะ กระดาษคือมีความหนา100แกรมนะคะ นี่ครูก็ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ เป็นเล่มแรกเลยนะคะ ลองมาวาดสไตล์ของครูปูนะคะ สอกด 4B แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ถ้ารู้จักวิธีบังคับน้ำหนักมือนะคะ อันนี้ครูก็เลยลองวาดดูนะคะ รู้สึกว่าเข้มมากเลยนะคะ เวลาเราฝนสีดำอะ กระดาษลื่นแล้วก็เข้มนะคะ รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะ ครูปูเริ่มรู้สึกว่าเราจริงๆแล้วอะนะคะ เราก็ต้องลองเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนชีวิตของคนเราอะนะคะ ถ้าเราอยู่ซ้ำๆที่เดิมนะคะ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องลองไม่ว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ต้องลองเปลี่ยนดูนะคะ ยาสระผมอะไรพวกนี้อะไรเราก็ต้องเปลี่ยนดูนะคะ แล้วมันเกี่ยวกันไหม <laughs> ก็คือแบบว่าเราก็ต้องเปลี่ยนลองดูนะคะ ครูปูนี่แบบยึดติดมากเลยนะคะ เป็นคนที่ยึดติดนะคะ ใช้อะไรดีกินอะไรก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอะนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนนิสัยนะคะ ลองเปลี่ยนดู พอดีวันนั้น Art Decor หมดไงคะ สมุดสเก็ตใช่ไหมคะ ครูก็เลยว่าลองอันนี้ดีกว่า เนื้อกระดาษดีค่ะ เนื้อกระดาษแบบลื่นนะคะ แล้วก็เวลาฝนแล้วแบบดำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ครูก็จะมาลองวาดให้ดูนะคะ ในเล่มนี้นะคะ แบบสไตล์ที่ครูปูถนัดที่สุดเลยนะคะ เป็นการที่ระบายคลายเครียดเลยนะคะ คือไม่อยากเน้นคำว่าเครียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปประทับในจิตใต้สำนึกนะคะ ก็หมายถึงว่ามันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายดีกว่านะ คือครูปูรู้สึกว่าเวลาเราระบายแล้ว มันจะผ่อนคลายนะคะ ลองดูนะคะ กระดาษนะคะ Master Art นะคะ ก็ลองใช้กันดูนะคะ คืออันนี้เราสามารถเก็บเป็นเล่มได้เลยนะคะ ผลงานของเรานะคะ เวลาเราวาดใส่สมุดสเก็ตบุ๊กเนี่ยค่ะ สเก็ตเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถเก็บผลงานเราไว้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ครูก็จะลองวาดให้ดูกันนะคะ เนี่ย เวลาเราฝนด้วยดินสอกด 4B นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยเข้มนะคะ ไม่ฝืดด้วยนะคะ แล้วก็มันจะลื่นดีนะคะ ก็เหมือนเนื้อกระดาษ Art Decor ที่ครูใช้ตอนแรกๆจะเป็นแนวนี้แหละค่ะ แต่พอช่วงหลังๆไม่ทราบว่า ยังไงมันฝืดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ที่มาพูดผ่าน <laughs> ก็คือเนื้อกระดาษนะคะสำคัญกันนะคะในการวาดรูปนะคะ ดูสิคะ ทุ่นแรงมากเลย แล้วก็ดำมากเลยนะคะ ยิ่งเราฝนด้วยดินสอ 4B เนี่ยค่ะ แล้วก็ลื่นมากเลยนะคะ ทุ่นแรงเราไปด้วยนะคะ ดำสนิทเลยนะคะ วันนี้ครูปูจะมาลองวาดให้ดูนะคะ กับกระดาษสมุดสเก็ตใหม่นะคะ เห็นไหมคะ คือแบบมันจะทำให้เราแบบเส้นนี่ค่ะสำคัญนะคะ ฝึกเส้นเห็นไหมคะ ฝึกเส้นให้แบบมันดูแบบพริ้วไหวอะนะคะ ให้ดูพริ้วไหวใช้ paper stump เกลี่ยก็เนียนดีนะคะ อันนี้สไตล์ signature ของครูปูเลยนะคะ ที่วาดบ่อยที่สุดนะคะ วาดให้ดูในคลิปหลายครั้งเลยนะคะ สไตล์ของครูปูอันนี้นะคะ ใครจะลองนำไปฝึกวาดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามให้ข้อมือของเราเนี่ย เวลาเราตวัดเส้นน่ะ ให้ข้อมือของเราแบบหมุนไปด้วยนะคะ ถ้าเส้นใหญ่ๆก็ต้อง ถ้าเส้นยาวขึ้นมานะคะ เราก็ต้องอาจจะยกมือขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ ลากใบหน้ามานะคะ ลากโครงหน้านะคะ ใบหูนะคะ ระบายเนื้อกระดาษแบบลื่นไหลแล้วก็ดำสนิทเลยนะคะ พอเราลงเนี่ย แบบนี้จะทำให้เราวาดออกมาง่ายนะคะ ผมอาจจะโดนลมพัดนะคะ เส้นสยายนะคะ นี่นะคะ ก็ครูปูก็จะวาดให้ดูด้วยดินสอกดสี B เอาอยู่นะคะ ถ้ารู้จักวิธีบังคับน้ำหนักมือนะคะ ช่วงไหนที่เป็นเงาก็ระบาย ครู วาดให้ก็ดู พอเป็น พิธีนะคะ พอเป็นพิธีนะคะ ก็จะไม่วาดเสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้มา รีวิวดินสอและกระดาษนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ถ้า อยากวาดในแนวนี้นะคะ เพราะว่ากระดาษลื่นดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อก็คล้ายกับ A4 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะซื้อกระดาษแบบนี้นะคะ ก็ใช้ A4 ก็ดีนะคะ A4 ก็ดีเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เลย ซื้อมาเป็นรีมใช้ได้นานเลยนะคะ ฝึกวาดนะคะ เพราะว่ารูปที่ใช้ดินสอ กดน่ะ ควรใช้กระดาษ เนื้อพวกนี้นะคะ ถ้าเป็น drawing ก็อาจใช้กระดาษพรูฟนะคะ กระดาษออกสีน้ำตาลนะคะ แต่ อันนี้เป็นภาพคนนะคะ เราต้องการความละเอียดสวยงามนะคะ เราก็ต้องใช้กระดาษที่เนื้อดีๆหน่อยนะคะ อุปกรณ์ดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ครูปูเห็นด้วยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องมีฝีมือด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูมาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะ ลองไปฝึกวาดนะคะ กันดูนะคะ ด้วยดินสอกดนะคะ ที่ครูปูนำมารีวิวให้ดู หรือว่าอาจจะเลือกตามที่เราชอบนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ เราก็จะได้มีความสุขนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ จะมารีวิวเนื้อกระดาษให้ดูว่าวาดแล้วมันโอเคนะคะ รู้สึกว่า เข้มดีนะคะ เนี่ยค่ะ ระบายแล้วเข้มดีนะคะ ก็เป็นกระดาษที่ดีอีก ยี่ห้อหนึ่งเลยนะคะ ที่ครูปูชอบนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ